สวัสดีครับชาว TikTok ของเราฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้นกมากหยัดเหยียดเลย ไปไหนหมดแล้ว นกหยัดเหยียดเลยวันนี้นกหยัดเหยียดเลย นกกินปลาวันนี้วางวัวนนกทั้งนั้นเลยวันนี้ <laughs> ชาว TikTok ของเราดูนกนางนวลวันนี้มาหยัดเหยียดเลย <laughs> อ่ามันกินปลาอยู่อ้วนล้างปลาแล้วนกมันมา โอ้นกเป็นเนาะ นกมันหยัดเหยียดเลยนกกินปลาหยัดเหยียดเลยวันเนี้ย <laughs> นกนางนวลเราวางอวนอยู่มันมากินปลาวันเนี้ยอย่างแรงเลยนกนางนวล <laughs> เออนวลนางนางนวลนะนวลนาง นกนางนวลกินปลา พอดีวางอวนวันเย็นด้วยหัวค่ำอย่างเงี้ยนกนางนวลมันจะเข้านอนแล้วมากินปลา <laughs> เต็มหมดเลยเต็มหมดเลยนางนวลวันนี้นางนวลนวลนาง นางนวลนวลนางกินปลามาเราวางปลาเสร็จนกนางนวลมันมาแอมไปหมดเลยมันกิน ปลาอยู่ที่อ้วน อะไรเพชร
ไม่ได้ตายมาเป็น มันเลยยังไง ไม่ได้ตาย ไม่พ้นไม่พ้นไม่ได้ตาย นี่ได้ดีครับไม่เขาเรือแล้วอ่ะน้ำ ยืนมาเร็วเลย ไปเลยไปเลย
นกนางนวลกินปลานกนางนวลมันกินปลาวันนี้หยัดเหงียนเลย หยัดเหงียนเลยนางนวลหยัดเหงียนเลย <laughs> เดี๋ยวเราดูวางปลาอยู่พอวางแล้วจะเก็บอวนมันมาเห็นปลามันกินแล้วมาเลย <laughs> นางนวล กินปลาวันเนี้ย นกนางนวลกินปลา บ้านพี่กินแต่ปลาแก้วปลาลา ส่วนบ้านน้องยานั้นกินแต่ปลาดุกบุย หลังคาบ้านมุงด้วยหญ้าลูกลุย <laughs> สวัสดีนะครับชาว TikTok ของเราวันนี้นกหยัดเหยียนเลย <laughs> เออ นกกินปลาสวัสดีนะครับชาว TikTok ของเรา